เดี๋ยว แค่เพิ่มขึ้นสองอันน่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม ไก่เอาซาเล้งเอารถไถน้อยขึ้นซาเล้งนะครับพกพาสะดวกครับพี่น้อง ไก่ล้มพอดีนะครับ ซาเล้งกว้างประมาณ เมตรยี่สิบนะครับ แต่รถไถน้อยก็
ขึ้นได้วะเนี่ย
ขึ้นได้พอดีนะครับพี่น้อง
ขึ้นได้คนขึ้นได้เด็กน้อยขึ้นได้
คนก็ขึ้นได้ครับนี่ครับไปไถไกลสิไปไถอยู่ในโคกในปางสิ ใส่ซาเล้งไปเลยเลยครับพี่น้อง มาเบิ้งครับเบิ้ง นี่นะครับเท่ากับขึ้นประมาณนี้นะครับไปขึ้นไปฮะเนี่ยงวดล่ะ โดดขึ้นแล้วนี่หน่อยอ่ะ ลองไม่ นี่นะครับว่ามีอย่างไรครับ ใส่ แย่ไปทางไหนกันนะครับซาเล้งมาใส่หน่อยครับพี่น้อง ครับขอบคุณสวัสดีครับ